เราจะมาพูดถึงเรื่องของ 3 Type of Structure นะครับ หรือทฤษฎีโครงสร้าง 3 ราคานะ จากอาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนกันในเรื่องของ โครงสร้างราคาในส่วนของ internal แล้วก็ external นะครับผม เราจะเอาส่วนนั้นน่ะ ไอ้ส่วนคำว่า external เนี่ยเราจะไม่ใช้แล้วเราจะเปลี่ยนมาใช้ swing structure นะครับผม คือโครงสร้างหลัก ที่เราจะใช้ยึดเป็นโครงสร้างหลักนะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของ substructure แล้วก็ minor นะครับ พวกโครงสร้างรองนะครับ substructure หมายถึง ราคาเนี่ยจะวิ่งสวนทางกับโครงสร้างหลักนะครับผม ส่วน minor ราคาจะวิ่งไปทิศทางเดียวกันกับ swing structure หรือโครงสร้างหลักนะครับ โอเค เรามาดูกัน Swing structure หรือ external structure นะครับผมโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างการเกิดการสร้าง higher high higher low แล้วก็หรือ lower high หรือและ lower low นะครับ ในส่วนของเทรนขาลงนะครับผม โครงสร้างนี้เราจะใช้โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างหลักของราคาทั้งหมดนะครับ จะเป็นกรอบของ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับผม ส่วนประกอบของ swing structure นะครับผมจะมีในส่วนของSubstructure และก็ minor ประกอบอยู่ด้วยเสมอนะครับผม ถ้าโครงสร้าง swing เนี่ยหลักๆเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้นะครับ มันไม่เกิดการสร้างอะไรเลยเนี่ย สมมุติเรามาเห็นโครงสร้างเนี่ยไอ้ swing structure มันมีแค่นี้ เราจะให้เขาเนี่ยเป็น internal ไปก่อนนะครับ อย่าลืมว่า swing เนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่ 2 อย่างนะครับ คือ sub structure นะครับ แล้วก็ minor structure ถึงจะรวมกันเป็น swing structure ได้นะครับผมในโครงสร้างราคา ครับให้เราแยก ประมาณนี้ครับ เรารู้แล้วว่าการมองสวิงเป็นยังไงเนาะแล้วก็เงื่อนไขการเกิดสวิงเป็นยังไง ครับผมต่อมานะครับผม Sub structure นะครับผมหรือ internal นะครับผม ในส่วนของ pullback นะครับผม เป็นโครงสร้างราคานะครับ หรือการปรับตัวส่วนแนวโน้มที่เกิดขึ้นภายในนะครับ เป็นการทำexternal swing range นะครับผม swing high swing low วิ่งอยู่ในกรอบของ swing นะครับผม กรอบ range ของ high และ low ของ swing ที่เรากำหนดนะครับ เมื่อราคาเนี่ยเกิดการสร้าง swing structure แล้วนะครับ เรารู้แล้วทิศทางขาขึ้นนะมันจะระบุยังไงก็คือ เกิดการสร้าง higher high higher low นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการตีกรอบนะครับผมกรอบ range นะครับ ระหว่าง swing high และ swing low นะครับผม ประมาณนี้นะครับให้เราทำการตีกรอบนี้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยยังคงวิ่งอยู่ในกรอบราคาตรงนี้ตรงกลางตรง range ของสวิงตรงนี้นะครับ ให้เรารู้ไว้เลยว่า ไอ้โครงสร้างที่มันเกิดขึ้นภายในตรงนี้มันเป็น internal ทั้งหมด นะครับผม ต่อมานะครับ เมื่อราคาเกิด การ internal CHoCH นะครับผมส่งผลให้ราคาเนี่ยเกิดการ pullback หรือเกิดการสร้าง substructure นะครับที่สวนกับโครงสร้างราคา หลักนะครับที่เกิดขึ้นภายใน swing structure นะครับผมจะเรียกว่า substructure นะครับผม การที่เราจะเข้าเทรดได้นั้นนะครับผม เราจะรอให้โครงสร้างเนี่ย substructure เนี่ยสิ้นสุดลงก่อนเราถึงจะเข้าเทรด ฝั่ง buy ได้นะครับผมอันนี้นะครับผมเขาเรียกว่า substructure นะครับ ในฝั่งนี้นะครับผม ในส่วนของโครงสร้าง pullback นะครับ ต่อมานะครับผมโครงสร้างที่3นะโครงสร้างที่3 minor structure นะครับผม โครงสร้างที่เกิดขึ้นภายใน swing structure เหมือนกันกับ substructure นะครับ เปลี่ยนแปลงจากการเกิด minor structure CHoCH นะครับผม ดูกันหลังจากที่ราคาเนี่ย ทำการ pullback ลงมาหรือทำการสร้าง substructure internal ลงมาเพื่อจะเกิดการสร้างสวิงชุดใหม่ขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้น นะครับ เมื่อเราเห็น internal CHoCH ในฝั่งของ bullish แล้วเนี่ยแสดงว่า substructure เนี่ยได้สิ้นสุด ลงนะครับหรือสิ้นสุดการ pullback ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยมาโฟกัสในฝั่ง buy ได้นะครับผมก็คือเราจะเทรดไปตาม minor structure นะครับของ swing หลักของเทรนขาขึ้นนะครับในชุดการเทรด ครับ ก็คือ ถ้าเราจะเลือกเทรดในฝั่ง buy เราต้องรอให้เกิด minor ขึ้นก่อนนะครับเกิด minor ขึ้นก่อนนะครับเงื่อนไขการเทรดง่ายๆเลยเกิด minor ขึ้นก่อนนะครับแล้วเราเนี่ย ทำการระบุ demand zone ที่เกิดขึ้นจาก การ change of character นะครับผมจะมี demand flip zone เกิดขึ้นมาใหม่ที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับ ให้เราโฟกัสในส่วนของ การเทรดฝั่ง buy pro swing pro internal นะครับผม ในส่วนของฝั่งขวามือนะครับผม ในส่วนของฝั่งขวามือเนี่ย มันจะเป็น minor ชุด minor ทั้งหมดเลยนะหลังจาก substructure เนี่ยสิ้นสุดลงนะครับ แล้วเกิดการ break of structure ทีนี้เราจะได้สวิงชุดใหม่แล้ว อย่างที่ผมบอกการจะเกิด swing structure ได้นั้นนะมันควรจะมี 2 เงื่อนไข ก็คือ substructure แล้วก็ minor structure ให้มันรวมกันเนี่ยเกิดเป็น swing structure นะครับผม แล้วจากนั้นก็ทำการระบุ high low แล้วเราจะได้สวิงใหม่ขึ้นมานะครับ เขาจะเกิดการ CHoCH ได้ CHoCH ของสวิงได้ก็คือต้องมาเกิดการ change of character บริเวณ low higher low ด้านล่างนี้เลยนะครับผม higher low ตรงนี้เลยถึงจะเป็น swing CHoCH นะครับผม การ CHoCH จะไม่ CHoCH ในฝั่งของ internal เด็ดขาดนะครับผม การ CHoCH จะไม่ CHoCH ในฝั่งของ internal นะครับ เราจะ CHoCH ในฝั่งของ swing low ตรงนี้อย่างเดียวนะครับผม หรือ strong low ของ swing อย่างเดียวนะครับ ต่อครับ เรามาดูในฝั่งของ bearish นะครับผม เหมือนกันครับ เหมือนกันกับในฝั่งของ bullish นะครับ เมื่อเรากำหนด swing structure ได้แล้วเนี่ย ให้เราทำการระบุ high และ lower low นะครับ ในฝั่งของขาลง เราจะได้กรอบของ internal การเกิด swing pullback ขึ้นนะครับผม ในฝั่งของbullish นะครับ เราจะเห็นทิศทางขาขึ้นเนี่ยเป็น minor นะครับ แต่ในฝั่งของขาลงนะครับ เราจะเห็นทิศทางขาขึ้นเนี่ยด้อยเนี่ยหรือการ pullback เนี่ยเป็น substructure นะครับ สลับกันนะครับ โอเค เมื่อราคาเกิดการสร้าง internal CHoCH สร้าง internal BOS หรือสร้าง substructure เสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราคาดหวังให้ราคาเนี่ยกลับลงมาตามทิศทางขาลงเหมือนเดิม แต่เรายังเข้าเทรดฝั่ง sell ไม่ได้ เราต้องรอให้substructure เนี่ยสิ้นสุดลงก่อนนะครับ ถึงจะเข้าเทรดในฝั่งของ sell ได้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ ราคาเกิดการ internal change of character ในฝั่งของ minor เกิดขึ้นนะครับ ให้เราเนี่ยโฟกัสในฝั่ง sell ได้นะครับผม โอเค เหมือนกันกับทิศทางขาขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ หลังจากนั้นก็เกิดการ break of structure นะครับทีนี้เงื่อนไขของ 3 type of structure เนี่ย มันครบก็คือ 1 มี sub มี minor ครบนะครับ แล้วเกิดการ break swing low ทีนี้การเกิดสวิงเนี่ยมันได้สมการเงื่อนไขการเกิดสวิงเนี่ยมันได้สมบูรณ์อะไรเนี่ย เราจะทำการระบุ swing low นะครับผมโอเค อันนี้คือการดูสวิงหลักๆ ว่ามันเงื่อนไขการเกิดสวิงเนี่ยมันมียังไงบ้าง แล้วก็การดู substructure และ minor เนี่ยมันดูยังไงอ่ะ